ละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรค
ของใครมืดแล้ว ของใครหน้าจอมืดแล้ว
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี
ขอบคุณนะคะให้ดอกกุหลาบมานะคะขอบคุณหัวใจนะคะ
กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
บารมี
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
องค์บารมีองค์ปู่ ดึงเอฟ ซีมาหา
ย
ใครๆก็รักลุงป้าค่ะ นั่นแหละค่ะ สาธุสาธุนะคะ รักเธอนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณนายบุญเชิดนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
เจ้าเอ๋ยลับตาหน้านอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ถึงไหนแล้วเนาะนะคะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
โอ
หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
้ รักลุงพลป้าแตน
ท่านเอ๋ยออกสิลำนอละแม่นลงไหว
ตลอดไปอ๋อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะรักลุงพลป้าแตนตลอดไปค่ะสาธุ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง
สาธุเด้อ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทอดทิ้งนะคะ ดีใจกับลุงป้าด้วยเนาะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณ
รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้
ถ้าเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ฝากไว้พิจารณา ช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ แม่ดาก็เป็น เอฟ ซี ติดตามลุงมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นแม่ค้าคนแรกนะคะ จนถึงมาณปัจจุบันนะคะ เขาเลิกไปหมดแล้ว แต่แม่ดาก็ยังอยู่กับลุงป้านะคะ ถึงแม้จะไม่มีใครมาแม่ดาก็ยังก็ยังนั่งรอคอยอยู่ที่ตลาดน้อยนี่แหละค่ะนะคะ คุณกล้าคุณกล้าคุณ ล่าดวงแสงนะคะให้หัวใจให้สู้ๆนะคะ คุณ สายยันนะคะ สายยันให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณล่าดวงแสงนะคะให้หัวใจมานะคะคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณสิริพรให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณอะไรเนาะให้หัวใจพลังบวกมานะคะอาสาธุสาธุนะคะฟังเพลงนี้ทีไรน้ำตาไหลทุกทีเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ ทั้งเพราะแล้วก็ทั้งได้ความหมายนะคะ ได้กลิ่นธูปหอมๆนะคะ ยิ่งได้ฟังเพลงนี้แล้วยิ่งได้กลิ่นธูปหอมๆนะคะ ยิ่งบอกไม่ถูกเลยนะคะว่า
สิบนิ้ว
น้ำตามันไหลออกมาเองเลยนะคะ
วันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรได้ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนนอมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์วานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย
ศรีวิไลนะคะคุณศรีวิไลนะคะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
คุณภาษาอังกฤษนะคะหัวใจพลังบวกนะคะ ทิตาวันนะคะคุณ ติ
รัตนาผู้ลำรอง
ติตาวันนะคะให้หัวใจมานะคะ
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้ย
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณภาษาอังกฤษป้าดา
ยิ่ง
เจน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
เจน
สู้เอาไว้ นั่นบนสูง
บอกได้นะทำคลิปยาว
ท่านเอ
บอกนิดหายไปไหนคะ
๋ย เจ้าเอ
อ๋อน้อ๋งเจนหายไปไหนเขาบอกเห็นแมงกะพรูบอกว่ารักษาตาอยู่ค่ะตายังไม่หายดีนะคะก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าตานี่สำคัญมากนะคะดวงตา
ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
ดวงตาสำคัญมากนะคะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ
คุณสุวิทย์นะคะให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
ค่ะเข้ามาแล้วก็ดันดันสองพันไลค์นะคะเอฟซีนะคะ คุณรัตดาให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกมานะคะสาธุสาธุค่ะสุขใจนะคะปากแปรนะคะสาธุสาธุค่ะ
คือแดน สวรรค์ โอ้
ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
ยน้
คุณภาษาอังกฤษก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณสาลินีนะคะให้หัวใจพลังบวก
อละทานผู้ฟังเอ
คุณลีลานะคะ แม่ดาอ่านผิดนะคะขออภัยนะคะคุณลีลาให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณลีลา
้ย โอ้ยน้อ
ให้สติกเกอร์มาค่ะลีลา
รัตนากินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลง
เจริญวัฒน์ เจริญรัตน์นะคะ
ขอให้หงหงใส
คุณลีลาเจริญรัตน์นะคะคุณ
โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
หาไทยทิพย์ทองให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณบิ๊กจิ๋วชาแนล ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
องค์พระโคดมเจ้า ยอมเงาพุทธองค์ ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
ดูผลไม้ไหว้นะคะชุดไหว้นะคะ
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
ชุดไหว้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะผลไม้หรือน้ำนะคะมาลัยนะคะ
ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
นำจบแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะขอพรสาธุสาธุกับปู่เด้อค่ะ ไม่ว่าปู่จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะนำความเจริญเข้าไปสู่ที่นั่นนะคะ สาธุสาธุเด้อนะคะ จบไปแล้วนะคะ เอฟ ซี
เฮ้ยลืมศาสนา
ไอ้ฝนก็นั่นเอามา